สัญญาณชัดหูฟัง Apple ตัวใหม่กำลังจะมาแล้วนะครับ ใครที่กำลังซื้อหูฟังช่วงนี้เนี่ยต้องเบรกไว้เลยนะ รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ตี๋ ice จะมาเล่าให้ฟังนะครับ หลังจากนะครับที่ Apple เนี่ยได้ปล่อยบัตรเชิญประกาศวันจัดงาน Apple Event เดือนตุลานี้นะครับ นั่นก็คือวันที่ สิบสาม ตุลานะครับผม หลายๆคนก็คาดการณ์ว่าจะมีสิ่งของอะไรมาเปิดตัวในงานนี้บ้างนะครับ อย่างหลักๆก็คือ iPhone สิบสอง แน่นอนอยู่แล้วนะฮะที่จะเป็นพระเอกในงานนี้ แต่ครับมันก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่หลายๆคนก็รอมาเหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีสัญญาณอะไรหลายๆอย่างออกมาแล้วนะครับ นั่นก็คือหูฟังตัวใหม่ของ Apple นะครับที่จะชื่อว่า AirPods Studio นะครับผม โดย AirPods Studio ตรงนี้เนี่ยก็มีทั้งข่าวลือนะครับเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตานะครับแล้วก็คุณสมบัติต่างๆของตัว AirPods มานะครับแล้วก็ข่าวสัญญาณต่างๆนะครับที่คาดว่าจะออกมาเร็วๆนี้แน่นอน ซึ่งก่อนจะไปฟังกันนะครับผมตี๋ ice มีคำถามนิดนึงนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบหูฟังแบบไหนมากกว่ากันชอบแบบ AirPods ปกตินะครับที่ใส่อันเล็กๆในนี้นะฮะธรรมดาแบบ AirPods นะกับหูฟังแบบครอบหูแบบ Over Ear แบบใหญ่ๆ ครอบครอบหูแบบนี้เลยอย่างพวก Beats อะไรแบบนี้นะครับ คอมเมนต์ให้ตี๋ ice ฟังนิดนึงและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับนะครับข้อมูลของ AirPods Studio ตัวนี้เนี่ยเรามาพูดถึงคุณสมบัติที่มันหลุดออกมาตรงนี้ก่อนละกัน โดยคนที่ปล่อยข่าวลือตรงนี้นะครับก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลก็คือจอห์น ฟอสเตอร์อีกแล้วนะครับผม คนนี้อีกแล้วนะครับ เขาก็ได้ทำการ render นะครับภาพเกี่ยวกับตัวของ AirPods Studio ที่เป็นหูฟังแบบครอบหูตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็ทวิตและบ่งบอกถึงคุณสมบัติต่างๆของ AirPods ตัวนี้ด้วยนะครับ โดยเขาบอกว่าจะใช้เป็นแบบหนังแล้วก็เป็นเหล็กแบบคุณภาพดี ตรงนี้เนี่ยหนังเนี่ยคาดการณ์น่าจะเป็นตัวของที่รัดอยู่ด้านบนนี้นะครับผมกับตัวเหล็กเนี่ยอาจจะเป็นตัวหูฟังก็ได้นะครับ ไม่รู้ว่าถ้าเป็นเหล็กแบบนี้เนี่ยมันจะมีน้ำหนักมากหรือเปล่า หรือทาง Apple อาจจะมีส่วนผสมอะไรยังไงนะครับให้มันกลายเป็นน้ำหนักเบาไปได้ เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะออกมาตามนี้ไหมนะครับ แล้วก็บอกอีกคุณสมบัติหนึ่งนะครับก็คือ magnetic ear cup น่าจะหมายถึงเป็นแบบแม่เหล็กนะนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นแม่เหล็กแบบไหนจะสัญญาณแม่เหล็กหรือว่าจะพับได้เป็นแบบแม่เหล็ก อันนี้เนี่ยต้องรอดูกันอีกทีนึง คุณสมบัติถัดมานะครับบอกว่า reverse base detect อาร์ แอล ear นะครับ อันนี้เนี่ยน่าจะหมายถึงว่าสามารถใส่หูฟังสลับกันไปมาได้นะครับ แล้วทางหูฟังเองจะมีการ detect ว่าเราใส่ตรงเนี้ยเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวานะครับ ก็คือเราจะวนไปวนมาสลับใส่ซ้ายใส่ขวาอย่างเงี้ยยังไงเสียงก็จะตรงแน่นอน อันนี้คาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โหถือว่าเจ๋งนะ ถือว่าเจ๋งนะ และอีกสองอย่างนะครับที่จอห์นฟอสเตอร์บอกมานะครับ นั่นก็คือจะไม่มีรูหูฟังแจ็ค สามจุดห้า มาให้นะครับ น่าจะเป็นแบบ True Wireless ล้วนๆนะครับ แต่เป็นหูฟังแบบครอบหูแบบนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของการ charging ให้กับตัว AirPods Studio ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะใช้เป็น ยู เอส บี ซี นะครับผมอ่ะน่าจะต้องเป็น ยู เอส บี ซี แล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้หลายๆอย่างอ่ะมันเปลี่ยนเป็น ยู เอส บี ซี หมดแล้วนะครับผม แต่ทาง Apple อ่ะบางอย่างมันก็ยังคงเป็น Lightning อยู่นะครับ อย่างเช่น iPhone นะ <laughs> อันนี้ก็คือคุณสมบัตินะครับที่ทางจอห์นฟอสเซอร์ได้บอกมานะครับ แต่ตอนนี้นะครับมันก็มีสัญญาณนะครับทำให้เห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับว่าหูฟัง AirPods Studio ตัวนี้เนี่ยกำลังใกล้จะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับผม นั่นก็คือทาง Bloomberg นะครับรายงานมาบอกว่า Apple นะครับตอนนี้เนี่ยได้มีการถอดหูฟังนะครับที่เรียกว่าหูฟังของ Third Party นะครับคืออะไรก็คือหูฟังที่มาร่วมจับมือกับ Apple แล้วก็ขอวางขายที่ Apple Store หน่อยอะไรแบบนี้นะครับผมตอนนี้เนี่ยถูกถอดออกไปแล้วนะครับ อย่างหูฟัง Bose เอยนะครับหรือว่า Logitech อะไรแบบนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยถูกเอาออกไปแล้วนะครับจาก Apple Store แบบหน้าร้านก็ตามนะครับ หรือว่า Apple Store ในออนไลน์จากทางต่างประเทศนะครับ ตอนนี้เอาออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อน่าจะเตรียมตัวนะครับ เอาหูฟังของตัวเองเนี่ยมาวางขายอย่างเต็มตัวแน่นอนนะครับผมอันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นสัญญาณให้เราได้เห็นกันชัดๆนะครับ โดยอาจจะต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คาดการณ์นะครับว่า AirPods Studio ตัวนี้เนี่ยอาจจะมาในงานวันที่ สิบสาม ตุลานี้นะครับผม อันนี้ต้องรอติดตามดูกันต่อไปใครที่กำลังจะซื้อหูฟังช่วงนี้เนี่ยก็พักเด็กได้พักเบรกไว้ก่อนนะครับ Apple อาจจะออกหูฟังตัวใหม่มาเร็วๆนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็คาดว่าน่าจะมีประโยชน์มากๆเลยนะฮะอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแชร์ไปด้วยนะครับเผื่อมีใครที่กำลังมองหาหูฟังสักตัวหนึ่งนะครับเขาอาจจะได้สอยตัว AirPods Studio นี้แทนก็ได้นะครับโอเค และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับ และสำหรับวันนี้นะฮะตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปหน้า สวัสดีครับ